จริงๆมันเป็นเรื่องของเขาปัญหาของเขาไม่ใช่เรื่องของหนิงเพราะตัวหนิงเองเนี่ย จริงๆถ้าหนิงว่าคนทั้งประเทศก็รู้อยู่แล้วว่าเรา เราหย่ากันเรียบร้อยแล้วแล้วหนิงก็ดูแล โฟกัสเฉพาะแค่เรื่องลูกอย่างเดียวปัญหาอื่นๆใดๆเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของหนิงดังนั้นอย่าได้มีชื่อหนิงเข้าไปเกี่ยวข้องกับข่าวใดๆทั้งสิ้นว่าใครจะเป็นมือที่สามไม่ใช่มือที่สามนักข่าวยังไม่ได้ถามเลยอ่ะนึกออกป่ะอย่าอย่าลากชื่อหนิงเข้าไปเพราะว่าทุกคนทั้งประเทศรู้อยู่แล้วว่าหนิงหย่าแล้วค่ะ
แสดงว่ากระทบเยอะเหมือนกันพอพอเขามีเอฟเฟกต์ออกมาอย่างนี้
คือเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะคะเรื่องนี้หนิงว่า คือจะทำอะไรใดๆก็ก็ก็คุยกันเองสองคนไม่ต้องออกมาพูดแบบผ่านสื่อ แล้วสุดท้ายแล้วอ่ะทำอะไรก็แล้วแต่แคร์ถึงความรู้สึกลูกเยอะๆอันนี้คือสำคัญมากเพราะนี่คือ หัวแก้วหัวแหวนดวงใจของหนิงที่ ที่ทำให้หนิง ใช้คำว่า เรื่องมันควรจะจบได้แล้ว ยอมถอยทุกอย่างให้แล้วรับทุกอย่างแล้ว อย่าให้กระทบจิตใจลูกหนิงเลยอะไรก็ได้อย่าให้กระทบจิตใจลูกหนิงเลยทำอะไรก็แบบไปคุยกันเองอ่ะไม่ต้องสัมภาษณ์ผ่านสื่อก็ได้เพราะเอาจริงๆมันไม่ได้มีใครสนใจเรื่องของคุณนะคะ
แล้วเซอร์ไพรส์คำตอบเขาไหม
อะไรนะคะ
เซอร์ไพรส์คำตอบเขาไหม
ปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของหนิงค่ะ แล้วก็ถ้าจะคิดถึงกันหรืออะไรใดๆก็คุยกันเองผู้ใหญ่กันเองคุยกันเองสองคน อย่าอย่าแบบ
มาผ่านสื่อ
เอออย่าต้องผ่านสื่ออะนึกออกปะแล้วทุกครั้งที่มีการผ่านสื่อหนิงเองอะหนิงเป็นคนที่มีงานทำแทบทุกวันเจอสื่อ แทบทุกวีค จะให้หนิงวิ่งหนีพวกพี่ๆแล้วก็ไม่ให้พี่ๆสัมพี่ๆก็โกรธหนิงพอหนิงลงมาสามก็จะมีคนเขียนด่าหนิงว่า สามทำไม ทำไมไม่ move on เธอนั่นแหละไม่ move on คือ ตอนเนี้ยเสพข่าวรบกวนแบบคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าเรื่องเนี้ยหนิง move on แบบโอ๊ยนานมากๆแล้วชีวิตก็มีแต่แค่ ทำงานแล้วทุกอย่างทำเพื่อลูกดังนั้นที่เหลือช่วยแคร์ถึงความรู้สึกของเด็กคนหนึ่งที่แบบ เขาอาจจะงอแงบ้างดื้อบ้างแต่เขาพยายามที่จะเป็นเด็กที่ดีและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ที่ก็หนิงพูดแบบนี้แล้วแสดงว่า ยังมีผลกระทบต่อลูกหนิงแน่นอนเพราะว่านิรินคือเด็กดีมากต่อจะให้เกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาเป็นเด็กกตัญญูนิรินรักพ่อนิรินรักแม่คุณหนิงหนิงไม่ขอคอมเมนต์บุคคลที่สามหรือว่าอะไรใดๆแต่กรุณาอย่ามีชื่อหนิงเข้าไปเกี่ยวไม่ว่าจะเรื่องอะไรคุณคุยกันเองสองคนและเอาจริงๆมีคนส่งมาให้หนิงอ่านแล้วหนิงอ่านแล้วมันเป็นคำคำพูดที่นักข่าวยังไม่ได้ถามเลยค่ะ
ไม่แต่ว่า เขาว่าเขาสบายใจที่ได้พูดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาก็อยากพูดแหละ
ปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของหนิงค่ะในปัญหาของหนิงคือคุณจะไปทำอะไรกันก็ได้ ใดๆขอให้ คิดเยอะๆคนเราก็เป็นพ่อคนเหมือนกันเป็นแม่คนเหมือนกันคือเราไม่ได้คุยกับคนที่ไม่ได้เป็นแม่คนเนอะเราคุยกับคนที่เป็นแม่คนเหมือนกันคนที่เป็นแม่เวลาลูกเสียใจอ่ะเราอ่ะเจ็บยิ่งกว่า
สำหรับพี่หนิงก็คือเรื่องเนี้ย
ไม่ยุ่ง
อย่าแค่อย่าไปยุ่งกับฉันกับลูกฉันพอ
พอ ยุติเออ
คือคือเชิญเลยก็หนิงบอกแล้วว่าหนิง หนิงหย่ามากี่กี่เดือนไอ้กี่ปีแล้วทุกคนบนโลกใบนี้รู้อยู่แล้วว่าสถานะหนิงคือทุกวันนี้คือหนิงโสดค่ะฉะนั้นใครจะอะไรใดๆจะพาดหัวจะสัมภาษณ์อะไรปัญหาของคุณอย่าล่าหนิงเข้ามาเกี่ยวเลยเนอะเพราะว่าจริงๆนะตอนเนี้ยงานที่หนิงทำแต่ละวันน่ะทุกคนรู้เลยว่าเวลาที่จะนอนที่จะพักผ่อนแทบจะไม่มี หนิงไม่อยากให้อะไรใดๆมันต้องมากระทบกับความรู้สึกหนิงและความรู้สึกลูกหนิงหนิงมองแต่ข้างหน้าอะไรที่เราสองคนแม่ลูกทำแล้ว แล้วมันมีความสุข เราก็ทำสิ่งนั้นแล้วทุกวันนี้หนิงว่าชีวิตหนิงมีความสุขมากหนิงมีงานที่ดีหนิงมีลูกที่น่ารักหนิงมีแฟนคลับที่โคตรน่ารักคอย support หนิงทุกอย่างหนิงแบบหนิง feel แล้วว่าอย่าทำอะไรให้หนิงรู้สึกแบบรู้สึกแย่เลยขอร้องค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็งานเยอะมาก รุมเรียกว่ารุมรุมเลยดีกว่า
ก็ เป็นบ้านบางแคตอนแก่เนอะก็ไม่คิดว่าจะกลับมาได้ตอนแก่อีกรอบนึงก็เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาช่วยเหลือไงให้เราได้มีโอกาสแบบมีลมหายใจทำงานเพื่ออนาคตของลูกเรา
เออล่าสุดก็ไปเที่ยว
กำลังเลยบอก
โฮสทอมนะคะ
บาร์โฮสเหรอ
<laughs> เมื่อกี้บอกว่าโสดก็เลยอ่ะ
เออ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนไอ้ที่ไปเนี่ยมันคือการไปทำรายการเพื่อถ่ายคอนเทนต์แล้วครีเอทีฟเขาก็บอกว่าเขาอะอยากที่จะให้ไปถ่ายที่บาร์โฮสทอม
อ๋อ อ่า
แล้วเขาก็ไปคุยกับพี่เอชุติมาแม่เอก็บอกว่าหนิงมาโปรโมทให้แม่หน่อยคือแล้วหนิงเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆในวงการบันเทิงรู้เลยว่าถ้าใครขอให้หนิงทำอะไรมันไม่มีคำว่าหนิงปฏิเสธอยู่แล้ว
ก็นึกว่าความสุขแม่จะแบบว่าเออไปทางนี้แล้วนี้
ติดใจไหมคะติดใจ
ความสุขหนิงทุกอย่างอยู่ที่ลูกหนิงค่ะ
อ๋อ
ขอให้แค่นิลินมีรอยยิ้มทุกวันนิลินได้ทำอะไรแล้วนิลินแบบ happy อ่ะหนิงก็ happy
เออ
ใช่
แล้วแม่เนื้อหอมไหม
ผ่อนใจ
แค่คอนเทนต์
แหม แม่เนื้อหอมไหมเขินเลย
แล้วแม่เนื้อหอมไหมล่ะเออ
ก็ประมาณนึงค่ะ ได้ไหมคะพี่แป๊ะ ได้ไหมคะเดี๋ยวผู้จัดการเขาจะว่าเอา
เออก็ไม่ปฏิเสธเนาะเพราะเราสวยอ่ะ
แหม
ใช่ไหมล่ะ
ไม่มีอะสิแปลก
เออ
นี่ใคร
ไม่ไม่มีมาจีบสิแปลก
เออ
แต่สุดท้ายแล้วหนิงบอกเลยว่ายังไงก็ยังขอทำงานแล้วก็ลูกค่ะ ยังไม่ใช่เวลาตอนนี้